เมื่อครอบครัวชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในย่านชนบทค้นพบตุ๊กแกอาถรรพ์ที่กลืนกินร่างมนุษย์และเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนัง stop motion ชวนคลื่นไส้ Bake yamori เป็นหนังปี สองพันสิบเจ็ด เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆฟังเรื่องผีหรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผีแต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก หกสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์คุณภาพเสียงที่ดีกว่าสามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วยต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลามีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆเพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่มสำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่นก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับ เปิดเรื่องมาที่ตุ๊กแกบ้านตัวหนึ่งดำรงชีวิตอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆในรัฐสมัยเอโดะภายในบ้านประกอบไปด้วยฮิโกเบผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวซึ่งอาศัยอยู่กับภรรยาและลูกสาวสามคนด้วยความที่เลี้ยงลูกแบบตามใจจึงทำให้ทั้งสามมักทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อยบ่อยครั้งท่ามกลางตุ๊กแกที่เฝ้าดูและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด กระทั่งวันหนึ่งเกิดการแย่งวีกันขึ้นจนทำให้น้องสาวคนเล็กล้มลงไปทับตุ๊กแกจนแบนติดพื้นซ้ำเมื่อลองเอาเท้าเขี่ยดูก็พบว่ามันแน่นิ่งทั้งสามจึงไม่ได้คิดอะไรและทิ้งศพมันไว้อย่างนั้น ตกดึกซากศพตุ๊กแกได้หลอมรวมเป็นก้อนเนื้อและกลิ้งเข้าไปชุบตัวในถังน้ำเป็นเวลาเดียวกับที่ลูกสาวคนเล็กสะดุ้งตื่นเพราะคอแห้งและต้องการดื่มน้ำให้ชุ่มคอประเด็นคือไม่ได้มีแต่ของเหลวที่ไหลเข้าปากแต่เธอดันเผลอกลืนตุ๊กแกลงไปด้วยผลลัพธ์ที่ได้คือลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่บนพื้นและติดเชื้อชนิดบาซิดิโอโบลัสชนิดแพร่กระจายทันทีส่งผลให้ผิวหนังตะปุ่มตะป่ำระบบทางเดินอาหารในลำไส้ถูกทำลายมือและเท้าอุดมไปด้วยเศษตาซึ่งมีลักษณะเป็นขนมากกว่าพันเซนและแตกกิ่งก้านสาขาออกไปอีกมากกว่าพันแฉกทำให้ยึดเกาะสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงตรงนี้สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆไม่ได้รู้เลยว่าเด็กน้อยกำลังจะกลายพันธุ์จนสูญสิ้นความเป็นคนและท้ายที่สุดเธอก็กลายเป็นตุ๊กแกขั้นสมบูรณ์คลานออกไปนอกบ้านโดยหลงเหลือไว้เพียงแค่เสื้อผ้า เมื่อรุ่งอรุณมาเยือนพ่อและแม่มองดูชุดลูกสาวคนเล็กด้วยความสับสนเธอหายตัวไปอย่างปริศนาโดยที่หลังจากผู้เป็นพ่อเกณฑ์ชาวบ้านไปตามหาก็ไม่พบวี่แววสร้างความตกใจแก่แม่และลูกสองคนที่เหลือเป็นอย่างยิ่งตกดึกผู้ปกครองนั่งเม่อลอยไม่เป็นอันทำอะไรในขณะที่ลูกสาวคนโตพบคราบเลือดบนชุดนอนและโยนทิ้งไปด้วยความรังเกียจแล้วความโชคร้ายก็มาเยือนน้องคนกลางในช่วงกลางดึกเมื่อเธอปวดอึและไปนั่งปลดถูกก่อนได้ยินเสียงน้องสาวเรียกหาพี่แว่วมาตามลมและไม่นานหลังจากนั้นมันก็โผล่มาทางโถส้วมและพันร่างของพี่สาวไว้ในอ้อมกอดและเปลี่ยนผิวหนังของเธอให้กลายเป็นตุ๊กแกเช่นเดียวกันโดยเชื่อมต่อร่างของพี่สาวเข้ากับตัวเองจนกลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานรูปร่างพิสดารที่มีสองหัวสี่แขนสี่ขาและมีลูกตาสี่อันโดยที่ไม่มีใครทันสังเกตเห็นเรื่องราวชวนขนลุกเช่นเคย เช้าวันรุ่งขึ้นพ่อกับแม่พบว่าลูกสาวคนที่สองหายตัวไปอีกแล้วหลงเหลือเพียงเสื้อผ้าแล้วไร้เบาะแสอีกตามเคยมาถึงตอนนี้ลูกสาวคนโตรู้สึกหวาดผวาและเอาแต่ซุกตัวอยู่มุมห้องกระทั่งตกดึกพ่อแม่กะว่าวันนี้จะทางตานั่งเฝ้าทั้งคืนแต่ท้ายที่สุดก็พ่ายแพ้ให้กับความง่วงอย่างไรก็ตามเสียงของลูกคนกลางได้ปลุกพวกเขาให้ตื่นขึ้นพ่อที่ได้ยินจึงคว้ามีดและป้องกันตัวและสอดส่องดูด้านนอกเป็นเวลาเดียวกับที่มันเผยตัวออกมาฮิโกเบจึงพลั้งมือสับแขนมันจนขาดท่ามกลางอาการตกใจกลัวของคนอื่นๆก่อนที่สัตว์เลื้อยคลานจะโถมตัวเข้าใส่ชายหนุ่มฟันไม่ยั้งอีกครั้งจนหน้าฉีกออกจากกันแต่มันก็สมานแผลได้อย่างรวดเร็วก่อนเปลี่ยนให้พ่อกลายเป็นตุ๊กแกและกลืนกินลงกระเพาะไปด้วยอีกคนหลังมันดิ่มท้องและกลับออกไปแม่จึงรีบวิ่งไปปิดประตูท่ามกลางอาการช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแขนที่ถูกตัดในตอนแรกก็มีบางอย่างงอกออกมาราวกับปรสิตก่อนทะลวงเข้าไปในปากเพื่อยึดครองร่างของหญิงสาวเธอขัดขืนอยู่ไม่นานก่อนกลายเป็นตุ๊กแกไปด้วยอีกรายโดยตุ๊กแกอีกตัวที่หลอมรวมร่างของพ่อและลูกสาวสองคนได้เข้ามาเอาร่างของแม่ไปหลอมรวมเข้าด้วยกันจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างยากเกินกว่าจะอธิบายคำสาปนั้นได้ถูกส่งต่อไปยังทุกคนไม่เว้นแม้แต่ลูกคนโตเมื่อสัตว์เลื้อยคลานกลับมาอีกครั้งในสภาพกลายเป็นตุ๊กแกสายพันธุ์ใหม่และกลืนกินร่างของคนที่เหลือเข้าปากในครั้งเดียวแต่ก่อนที่เธอจะสิ้นลมภาพเหตุการณ์ในหัวก็ได้เข้ามาย้ำเตือนอีกครั้งเธอจำได้ดีว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดจากการที่ตัวเองเจอเข้ากับตุ๊กแกตัวหนึ่งที่ถูกทับด้วยเก้าอี้จึงเข้าไปช่วยเหลือซึ่งก็ดูเหมือนมันจะซาบซึ้งในบุญคุณต่อมาหญิงสาวเจอแมงมุมตัวหนึ่งแล้วรู้สึกหวาดกลัวมากตุ๊กแกที่เห็นดังนั้นจึงจัดการเขมือบมันในทันทีและหันมาจ้องหน้าราวกับมีความรู้สึกนึกขีดแต่แล้ววันหนึ่งน้องคนเล็กได้วิ่งเล่นจนมาชนเธอส่งผลให้ดอกไม้ที่เธอรักเสียหายพี่คนโตจึงทุบตีอย่างบ้าคลั่งแม้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะอยู่ในสายตาของพ่อแม่แต่พวกเขาเลือกมองข้ามและปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆโดยไม่ได้ดุด่าว่ากล่าวเมื่อเห็นพ่อแม่ไม่ว่าอะไร การกลั่นแกล้งจึงหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดจนเหมือนน้ำมันคือเรื่องที่เคยชินตุ๊กแกที่ซึมซับความชั่วร้ายต่างๆไว้กับตัวเองทุกวันเขาคล้ายกับเป็นภาชนะของคำสาปที่รอวันปลดปล่อยท้ายที่สุดก็ได้เกิดความคิดที่อยากจะผูกมัดทุกคนด้วยการเชื่อมโยงสมาชิกครอบครัวทั้งห้าชีวิตที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจนอยู่ในจุดที่ไม่มีใครสามารถใช้ความรุนแรงในครอบครัวได้อีก เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านมาที่กระท่อมของฮิโกเบแต่ไม่พบใครอยู่เลยหลงเหลือเพียงกระโหลกห้าหัวกับซากตุ๊กแกที่เน่าฟอนเฟนับตั้งแต่นั้นมาในหมู่บ้านเมื่อพี่น้องในครอบครัวเกิดใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาพ่อกับแม่ก็มักจะห้ามปรามด้วยการบอกว่าหยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากถูกตุ๊กแกจับไปกินตับแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าการใช้ความรุนแรงในครอบครัวผลกระทบที่ตามมามันได้สร้างรอยแผลเป็นในใจของเหยื่อสิ่งเหล่านี้ล้วนไม่ควรเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะกับคนที่รักคุณหรือคนที่คุณรักขึ้นชื่อว่าคนในครอบครัวแล้วซึ่งเป็นคนใกล้ชิดมากกว่าคนนอกเราควรมอบความอบอุ่นถนอมน้ำใจกันและพูดคุยด้วยเหตุผลไม่ใช่ทำร้ายร่างกายกันแทนที่จะปกป้องดูแล ในช่วงปี หกสาม ถึงปี หกสี่ ที่ผ่านมามีเหยื่อถูกกระทำรุนแรงภายในครอบครัวมากถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายด้วยกันโดยเป็นเพศหญิงสูงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีการดำเนินคดีหรือร้องขอความช่วยเหลือส่วนผู้กระทำความรุนแรงนั้นส่วนใหญ่เป็นเพศชายโดยคิดเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้องค์กรสหประชาชาติระบุว่าประเทศไทยยังติดหนึ่งในสี่ประเทศที่มีสถิติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีสูงอย่างต่อเนื่อง แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ